สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอพูดคุยกันในเรื่องของ cholesterol นะคะหรือว่าไขมันสูงนะคะไขมันเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันมีอยู่ 3 ตัวใหญ่ๆก็คือ LDL หรือที่เรียกว่า bad cholesterol นะคะคือไขมันเลวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำไปบล็อก หลอดเลือดของเรานะทำให้ก่อให้เป็นเกิดโรคต่างๆมากมาย ส่วน HDL เนี่ยมันเป็นไขมันตัวดีที่มันจะช่วยกำจัดไขมันตัวเลวเนี่ยออกไปจากหลอดเลือดของเรา และอีกตัวก็คือไตรกลีเซอไรด์ส่วนไตรกลีเซอไรด์เนี่ยก็จะเป็นไขมันอีกชนิดหนึ่งนะคะที่รับประทานอาหารพวกน้ำตาลหรือว่าพวกแป้งเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เกิด ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสูงขึ้นได้นะคะทีนี้ปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคไขมันสูงเนี่ยก็จะมี 2 ปัจจัย หลักๆด้วยกันก็คือ 1 ก็คือเกิดมาจาก genetic หรือว่า ประวัติครอบครัวนะคนที่มีพ่อแม่พี่น้องนะคะที่มีไขมันสูงเนี่ย ก็มีความเสี่ยงที่เราเนี่ยก็จะ มีโรคไขมันสูงได้นะคะเนื่องจากว่า genetic ของเราเนี่ยหรือว่าจีนที่มันจะกำจัดไขมันออกไปจากร่างกายของเราเนี่ยมันอาจจะทำงานได้ น้อยกว่า คนทั่วไปที่ไม่มีประวัติหรือไม่มี genetic ที่มี เหมือนเรานะคะส่วน สิ่งที่ปัจจัยที่ 2 ที่สาเหตุที่ทำให้เกิดโรค ไขมันสูงเนี่ยก็เกิดมาจาก การใช้ชีวิตของเรานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน การที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย หรือว่าการเลือกรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงๆเนี่ยก็จะก่อให้เกิดไขมันสูงในร่างกายในเลือดของเราได้นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยคนที่สูบบุหรี่หรือว่าคนที่มีความเครียด อันนี้ก็ก่อให้เกิดความไขมันสูงได้เช่นกันนะคะหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง อย่างเช่น โรคไทรอยด์หรือว่าโรคเบาหวานโรค ไตนะคะ อันนี้ก็ส่งผลต่อความเสี่ยงที่เราสามารถที่จะเกิดมีไขมันในเลือดสูงได้ นอกจากสูบบุหรี่แล้วการดื่มเหล้าการดื่มสุราหรือว่าแอลกอฮอล์แล้วก็การที่เรามีโรคเบาหวานแล้วก็ความดันที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้เนี่ยอันนี้ก็สามารถส่งผลทำให้เราเนี่ยเกิดมีไขมันสูงได้เช่นกัน การที่เรามีไขมันสูงเนี่ยมันก็เพิ่มความเสี่ยงของเรานะคะ ทำให้เราเกิดเป็นโรค stroke นะคะหรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกได้โรคหัวใจหรือว่าโรคที่เกี่ยวกับทางด้านหลอดเลือดต่างๆ อีกมากมาย ทีนี้ไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยนะคะการที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ไลฟ์สไตล์ของเราหรือว่า habit ของเราได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็สามารถที่จะลด cholesterol ในเลือดของเราได้ และทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ reverse นะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องรับประทานยา statin เลยก็ได้นะคะโดยที่เริ่มจากการที่เราเนี่ยควรจะต้องมีการออกกำลังกายนะคะก็อย่างน้อยทั้ง weight training ทั้ง cardio นะคะอย่างน้อยเนี่ยให้ได้ 150 นาทีใน 1 สัปดาห์นะคะใน 1 อาทิตย์นะคะ แล้วก็ควรจะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เราก็ควรจะลดรับประทานพวกไขมันที่มี saturated fat สูงๆนะคะ หรือว่าพวก full fat dairy ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมาจากเนยนมไข่หรือว่าพวก meat ต่างๆ หรือเนื้อต่างๆนะคะ ก็ควรจะเลือกรับประทานอาหารที่เป็นพวก lean fat จะดีกว่าหรือว่า plant based นะคะอย่างเช่นพวก avocado หรือว่า olive oil นะคะอย่างนี้เป็นต้น สิ่งที่เราควรจะเพิ่มก็คือพวก ผักผลไม้แล้วก็พวก fat ที่มีประโยชน์นะคะคือ unsaturated fat นะคะเวลาเราเลือกรับประทานอาหารเนี่ยเราควรจะอ่านฉลากด้วยนะคะว่ามีปริมาณของ saturated fat เท่าไหร่ มีปริมาณของ unsaturated fat เท่าไหร่นะคะ trans fat นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นไขมันตัวที่เลวร้ายมากนะคะเราไม่ควรจะรับประทานโดยเด็ดขาดนะคะการที่เราจะเพิ่มไขมันดีในร่างกายแล้วควรจะเลือกรับประทานอาหารที่มีโอเมก้า 3 fatty acid สูงๆ อย่างเช่นพวกปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล หรือว่าปลาซาดีน อย่างนี้เป็นต้นนะหรือเราก็สามารถที่จะเลือกรับประทานอาหารจำพวก plant based อย่างเช่นพวกเต้าหู้ถั่วเหลือง ข้าวโอ๊ต ถั่ว เมล็ดธัญพืชนะคะ ผักผลไม้ พวก whole grain ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก brown rice นะคะ หรือว่าคีนัว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ การที่เราเพิ่มปริมาณรับประทานพวกไฟเบอร์ต่างๆ จากผักผลไม้ plant based diet แล้วก็พวก omega 3 fatty acid เนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะช่วยลด cholesterol ของเราได้ถึง 30-40% เลยทีเดียวนะคะ เทียบเท่าได้กับการที่เรากินยา การที่เราเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็เพิ่มไฟเบอร์ใน มื้ออาหารของเราเนี่ยประมาณ 30-40% นะคะ รวมไปถึง การกินอาหารที่มีพวกโอเมก้า 3 fatty acids นะคะ มันสามารถที่จะช่วยลด LDL หรือว่า bad cholesterol ได้ถึง 30%เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเทียบเท่าได้กับการที่เรารับประทานยาสตาตินช่วยลด cholesterol เลยนะคะ นอกจากนี้แล้วในการที่เราลดน้ำหนักนะคะ คนที่มีน้ำหนักเกินเนี่ย ถ้าเราลดน้ำหนักประมาณ 5-10% ของน้ำหนักร่างกายเนี่ย มันสามารถที่จะช่วยส่งผลให้เราลดเนี่ยปริมาณของ LDL ในร่างกายของเราได้นะคะ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การงดแอลกอฮอล์ แล้วก็งดสูบบุหรี่ การที่เรามีการจัดการกับความเครียดของเรานะคะลดปริมาณความเครียดของเราเนี่ย โดยมีการออกกำลังกาย หรือนั่งสมาธิ การเล่นโยคะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะช่วยลดปริมาณ cholesterol แล้วก็ไขมันเลวหรือ LDL ในร่างกายของเราได้นอกจากนี้เนี่ยการที่เรารับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงๆ การรับประทานไขมันดีจากพืชอย่างพวกโอเมก้า 3 fatty acid นะคะหรือว่าการรับประทานอย่างเช่น flaxseed นะคะหรือว่า chia seed คนที่ไม่ทานปลาหรือว่า เป็น vegetarian นะคะเป็น vegan นะคะก็สามารถที่จะได้ไขมันดีจาก plant based ได้อย่างเช่น flaxseed นะคะรับประทาน 3 ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะหรือว่าจาก chia seed นี่ก็ได้นะคะหรือว่าพวก plant sterol นะคะนี่ก็สามารถที่จะช่วยลดไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ LDL ของเราได้อีกด้วยนะคะ garlic กระเทียมก็เช่นกันนะคะการรับประทานกระเทียมเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยลด cholesterol แล้วก็ความดันได้อีกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่า genetic เนี่ยมันจะส่งผลต่อความเสี่ยงของการที่เราจะมี cholesterol ในเลือดสูงได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราการเลือกรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การลดบริโภคพวกแอลกอฮอล์การงดสูบบุหรี่ มันจะส่งผลอย่างมากนะคะต่อระดับ cholesterol ในเลือดของเราได้นะคะ อันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย งดหรือว่าลดการรับประทานยา ในการลด cholesterol ของเราได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยสนใจ หันมาสนใจในเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็เลือกรับประทานอาหารในการใช้ชีวิตการออกกำลังกายของเรานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ